ครับศึกษาต่อเนื่องครับตั้งแต่สังเกตหนึ่งจนถึงสังเกตปัจจุบันนะครับ จะต่อต่อกันนะครับว่าพระมียันพระมิติพระสะบัดพลิ้วท่านดูสมเด็จสิครับดูช่างกษัตริย์นะเราศึกษาโครงหน้านะคือดูพระครั้งแรกเลยนะเราต้องดูด้านชิดข้างกันท่าน นะเขาจะมีจานยันบทพุทธคุณแบบนี้นะฮะท่านเก้าเส้นนะฮะแล้วก็ยันแบบ เหมือนลุงคุดนะฮะเนี่ยเขาจะมี แปดองค์เก้าเส้นแล้วดูเนี่ย เขาร้อยห้าสิบปีเนี่ยท่านดูนะฮะ เขาหดเขายุบท่านดูเนี่ยยุบจนจนจนมีสันนะฮะสันนี่เพราะว่าเป็นเป็นที่ที่มูลสูงแล้วมูลต่ำก็หดที่กว้างก็จะหดเยอะท่านดูดิฮะแถวเนี้ยกว้างก็จะหดเยอะเนี่ยเรามาไล่ที่กว้างที่แคบก็ได้นะฮะสดๆครับ นะฮะนึกอะไรเห็นอะไรก็พูดเนี่ยที่กว้างสุดเนี่ยฮะจะจะยุบเยอะนะท่านดูนะฮะนะฮะที่กว้างน้อยหน่อยนะฮะจะยุบน้อยแล้วท่านสังเกตสมเด็จเนี่ย